ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมนายไมคีมะนะครับนายอำเภอเจาะไอร้องนะครับก็ ขออนุญาตนำเรียนนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับจากเหตุการณ์ครับเมื่อวานครับเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับ 2567 นะครับก็เวลาประมาณ 08:19 นะครับก็ได้มีเหตุคนร้ายนะครับไม่ทราบ จำนวนและกลุ่มนะครับลอบวางระเบิดแล้วก็ซุ่มยิงนะครับเจ้าหน้าที่อส.ชุดคุ้มครองตำบลจวบนะครับในขณะที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่รพ.ครู ที่โรงเรียนบ้านลุมโบเยาะนะครับซึ่ง ในระหว่างที่ออกไปจากฐานนะครับประมาณสัก 400 เมตรนะครับก็ได้เกิดระเบิดขึ้นนะครับจำนวน 3 ลูก ซึ่ง ขณะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่อส.นะครับทั้งหมด 6 นายนะครับใช้ รถจักรยานยนต์ 3 คันนะครับก็ เป็นเหตุทำให้อส.นะครับได้รับบาดเจ็บ จำนวน เบื้องต้นนะครับขณะนั้นก็ 6 นายนะครับ ซึ่งมีสาหัสอยู่ 1 นายนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่ มีการลอบ วางระเบิดครับขณะนั้นครับทางฝ่ายตรงข้ามก็ กำลังจะเข้ามาประชิดตัวนะครับ มาซ้ำแล้วก็อาจจะแย่งปืนไปนะครับแต่ว่าเป็น ความ พร้อมในส่วนของเจ้าหน้าที่เองได้มีการตอบโต้ทำให้ คนร้ายได้ล่าถอยไปนะครับทำให้การ เราสามารถที่จะตั้งรับนะครับแล้วก็ให้ทางคนร้ายเนี่ยล่าถอยไปนะครับทีนี้ในส่วนของ การบาดเจ็บนะครับทาง เจ้าหน้าที่นะครับก็รีบเข้าไปช่วยเหลือนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลเจาะไอร้องนะครับทั้งหมด 6 นายนะครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยสาหัส1 รายนะครับแล้วก็ ล่าสุดนะครับก็คือเช้านี้ก็ได้รับประสานจากโรงพยาบาลนะครับนราธิวาสว่า ได้เสียชีวิตลงนะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็น1รายของเหตุเมื่อวานนะครับส่วนที่เหลือนะครับ5 รายเนี่ยก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะครับณขณะนี้นะครับส่วนเคสที่เสียนะครับเช้านี้ผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับมากับทีมงานเพื่อมา เยี่ยมนะครับให้กำลังใจกับครอบครัว ซึ่งขณะนี้ก็กำลังจะทำพิธี ตามหลักศาสนาในการทำพิธีในส่วนของศพทำพิธีฝังในช่วงบ่ายสองนี้นะครับ ซึ่งก็ผมในฐานะผู้บังคับบัญชาก็ รู้สึกเสียใจนะครับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ คิดว่าเป็นการสูญเสียนะครับสมาชิกอสซึ่ง เป็น ที่ผู้ที่มีความตั้งใจทำงานนะครับ ก็เป็นอสใหม่นะครับทำงานมา ประมาณ 1 ปีนะครับ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะมาทำหน้าที่เป็นอสนะครับ ก็มาต้องมาสูญเสียชีวิตกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ซึ่ง เห็นใจในแง่ของครอบครัวเองนะครับน้องอสคนนี้ก็ ตอนนี้มี ฐานะคือเป็น มีครอบครัวนะครับมีภรรยาแล้วก็มีลูก1 คน ซึ่งยังเป็นเด็กเล็กอยู่นะครับ 9 เดือน ก็ทำให้ต้องสูญเสียผู้เป็นบิดาไปนะครับ ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อยากจะ ให้พวกเราทุกคนนะครับได้ให้กำลังใจนะครับ ซึ่งกันและกันก็อยากจะ ขอให้พวกเรานะครับได้ ขอพรนะครับต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในการที่จะให้ เกิดสันติสุขในพื้นที่ต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับประเด็นคำถามเรื่องของ กระบวนการพูดคุยสันติสุขในการที่ทางรัฐบาลเองนะครับได้มีการที่เริ่มเรื่องของการไปวางกรอบแนวทางในการขับเคลื่อน ประกอบกับในพื้นที่ได้เกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์ในจังหวัดนราธิวาสนะครับโดยเฉพาะเป็นลักษณะเหตุการณ์เดียวกันก็คือลอบวางระเบิดนะครับแล้วก็ซุ่มยิง เจ้าที่อสนะครับที่ไปรพครู ก็ส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะประจวบเหมาะนะครับเนื่องจากว่า โดยทิศทางเรื่องของกรอบการพูดคุยเนี่ยก็เป็นแนวทางที่ทางรัฐบาลเองแต่ว่า หลายๆส่วนในพื้นที่ก็เห็นด้วยในการประเด็นที่จะไปสู่สันติสุขก็ไม่พ้นสุดท้ายต้องเรื่องของการพูดคุย ประเด็นสร้างสันติสุขเพียงแต่ว่าในเรื่องของทำไมยังเกิดเหตุการณ์ในพื้นที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวโยงกันไหม ก็ถ้าวิเคราะห์ในเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะมีส่วนนะครับเพราะว่า ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยฝ่ายเห็นต่างก็พยายามที่จะ ไม่สนับสนุนในกระบวนการตรงนี้นะครับก็อาจจะมีส่วนที่ก็เลยอาศัยจังหวะช่วงของการเปิดเทอมนะครับในการก่อเหตุ ซึ่งก็มาลงอย่างที่พื้นที่อำเภอเจาะไอร้องและก็สุคิรินจำนวน2จุดครับ ก็คิดว่าเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์อย่างนี้นะครับก็คิดว่าทุกฝ่ายก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะการสูญเสียนะครับ เพราะว่าจะมี คนข้างหลังโดยเฉพาะครอบครัวนะครับญาติพี่น้องนี่ก็จะ ในการใช้ชีวิตความเป็นอยู่หลังจากนี้นะครับหลังจากที่ต้องสูญเสียโดยเฉพาะเสาหลักของครอบครัวเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นว่าจะเป็นภรรยาหรือว่าลูกนะครับซึ่งจำเป็นต้องใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยผมก็ว่าไม่น่าจะให้เกิดขึ้นในเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้นะครับก็อยากจะให้ ทุกฝ่ายแล้วกันนะครับได้มีส่วนร่วมแล้วก็ใช้หลักเหตุและผลนะมา การพูดคุยนะครับใน ความเห็นต่างนะครับเพื่อสร้างกระบวนการ สันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ต่อไปนะครับ
The Polygence News.